วันนี้ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็นะคะออกมาพูดถึงเรื่องของข้อมูลนะหลายๆคนคงได้ข่าวกันหลายวันที่ผ่านมาแล้วล่ะการพัฒนาและคิดค้นสูตรตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียสำหรับผลิตในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ต้านเชื้อไวรัสสำหรับเด็กและผู้ป่วยที่มีความลำบากในการกลืนยาเม็ดตำรับแรกในประเทศไทยนะคะโดยเขาจะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้ในวันพฤหัสบดีที่ห้าสิงหาคมนี้นะคะที่สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถนนแจ้งวัฒนะนะคะโดยศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะแล้วก็พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภครองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นั่นเอง นะคะก็น่าสนใจ แล้วก็เขาจะเป็นลักษณะการแถลงข่าวออนไลน์นะคะผ่านทาง YouTube ช่องจุฬาภรณ์ Channel แล้วก็ทาง Facebook Live ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องโควิดนั่นแหละ
อืม
เนาะ
อืม
เออน่าสนใจยาน้ำเชื่อม
มัน มัน
เป็นตำรับของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ยังไม่เห็นหน้าตาเหมือนกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยววันที่ห้าอาจจะเห็นนะคะวันที่มีการแถลงข่าวเดี๋ยวผู้สื่อข่าวเราจะตามเรื่องนี้ให้ทีนี้เมื่อช่วงเย็นนะคะนะคะทาง
มันเป็นมันเป็น
คุณหมอนิธินะคะศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ท่านโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการขอรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียตำรับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในกรณีที่แพทย์ประสงค์จะใช้ในผู้ติดเชื้อโควิดนะคะท่านบอกว่าสำหรับกลุ่มผู้ป่วยเด็กผู้สูงอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป หรือผู้ที่ให้อาหารทางน่าจะเป็นทางสายยางที่มีผลตรวจ
ครับครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันว่าติดเชื้อโควิดแล้วก็อยู่ในระบบการดูแลของโรงพยาบาลหรือว่าเข้าสู่ระบบการดูแลที่บ้าน
ใช่
Home Isolation ที่มีแพทย์ติดตามหรือผู้ที่แพทย์เห็นสมควรว่าจะให้ยาเนี่ยนะคะนะคะก็บอกว่าในเดือนสิงหาคมและกันยายนเนี่ยทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สามารถผลิตยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียได้จำนวนจำกัดสำหรับผู้ป่วยไม่เกินร้อยคนต่อสัปดาห์และยานี้จะต้องใช้ตามแพทย์สั่งเท่านั้นหมายความว่าจะไม่ได้มีจำหน่ายอะไรทั่วไป
อืม
นะคะแต่ว่าผลิตขึ้นมาได้สำหรับผู้ป่วยไม่เกินร้อยคนต่อสัปดาห์ ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องส่งไปใน
ครับ
โรงพยาบาลสถานพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยโควิดเราก็ต้องมีการร้องขอมาว่าโอเคต้องการนำยาตรงนี้ไปให้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าทางโรงพยาบาลหรือแพทย์สามารถส่งข้อมูลของผู้ป่วยเพื่อขอรับยาได้ทางเว็บไซต์นะคะนะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้โดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะคะเออเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาได้มากขึ้นแต่ในระยะเริ่มต้น
อืม
ก็คือหมายถึงว่าผู้เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาได้เอ่อมากขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นอาการน่ะคือไม่ใช่ว่ามาให้ยาตอนที่อาการหนักแล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากใช่ไหมคะอย่างคนที่อาจจะเพิ่งติดหรืออะไรแบบนี้เมื่อได้รับยาเข้าไปมันอาจจะทำให้ให้เชื้อโรคหรือว่าร่างกายมันฟื้นฟูได้เร็วขึ้น
อืม อืม
ก็คือเอาง่ายๆว่าช่วยลดอาการป่วยช่วยลดความรุนแรงของโควิดนั่นเอง
อื
เขาจะเริ่มให้ แจ้งความประสงค์ตั้งแต่วันศุกร์ที่ หก สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ